ต่างวิงวอนอ้อนรักเพราะพรำรักแสนหวานช่ำพี่จูบมัดจำตลอดทั้งคืน กอดนวลไว้ แนบกายฟังใจระรื่น ไออบอุ่นนุนรักชื่น พี่กอดขวัญยืนไม่จาง ห่างน้อง จะ มีใครที่ไหนกันเล่า สวยงามเกินเจ้า พี่เฝ้าเล้าลมชมนิ่มเนื้อทอง สุดจะสรร เนินทันเจ้างามขาวผ่อง ดังหนึ่งพิมพ์ยามยิ้มมอง สวัสดรักปอง น้องนางน่าชม จวนแจ้ง แล้วนา เดือนตก จะลับตา นกกาต่างกูหาคู่พิรม นกกูพี่กอดเจ้าไว้มิให้ ระทม สองเราต่างเฝ้าเชยชม จนสิ้นแสงคมแห่งจันทร์ พี่ต้องลาก่อนฟ้าสว่าง น้อมนวลแนบนาง เฝ้าจูบสองปรางเพื่อฝากสัมพันธ์ แต่คืนนี้พี่ไปอย่าได้ไว้วัน คืนใหม่เราค่อยพบกัน เพื่อสร้างวิมานชิมพลี ที่ปอง จวนแจ้งแล้วนา เดือนตกจะลับป่า นกกาต่างกูหาคู่ภิรมย์ นกกูพี่กอดเจ้าไว้มิหายระทม สองเราต่างเฝ้าเชยชม จนสิ้นแสงโคมแห่งจันทร์ พี่ต้องลาก่อนฟ้าสว่าง โน้มนวลแนบนาง เฝ้าจูบสองปราง เพื่อฝากสัมพันธ์ แต่คืนนี้ที่ไปอย่าได้ไว้วัน คืนใหม่เราค่อยพบกัน เพื่อสร้างวิมานชิมพลีที่ปอง